How to แนะนำวิธีการใช้งานชุด Tester สิบสอง เฉดสีของ Shaun Zander Beauty ค่ะ ด้านในจะมีคำอธิบายพร้อมภาพประกอบอยู่นะคะ แล้วก็มีตัวอย่างเนื้อรองพื้นทั้งหมด สิบสอง เฉดของเราอยู่ค่ะ วิธีการก็คือเราสามารถลอกซองออกแบบนี้นะคะทุกคน เลือกออกมาทั้งหมด สาม เฉดค่ะ ที่เรารู้สึกว่าใกล้เคียงกับสีผิวของเรานะคะ เปิดซองออกค่ะ ก็จะมีเนื้อรองพื้นอยู่ด้านในแบบนี้นะคะ แตะออกมานิดนึงค่ะ แล้วก็ป้ายที่ข้างแก้มจนถึงลำคอนะคะ ทั้ง สาม เฉดสีแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยให้ใช้นิ้วมือที่สะอาดมาเกลี่ยนะคะ โดยเกลี่ยแยกกันค่ะ ให้เราเช็คว่าสีไหนที่ไม่ลอยออกมาหรือว่าไม่ดูเข้มจนเกินไปเป็นสีที่ดูกลมกลืนกับสีผิวจริงของเรา สีนั้นก็คือสีที่ถูกต้องนะคะ ซึ่งจะต้องทดสอบภายใต้แสงอาทิตย์หรือว่าแสงขาวเท่านั้นนะ เมื่อได้เฉดแล้วให้เรานำรองพื้นส่วนที่เหลือมาลงบนใบหน้านะคะ แล้วก็แต่งหน้าส่วนที่เหลือได้เลยนะคะทุกคน เพื่อจะได้เช็คดูว่าระหว่างวันเนี่ยเนื้อรองพื้นนะคะ มีประสิทธิภาพเป็นอย่างไรตอบโจทย์หรือไม่ค่ะ เพียงเท่านี้ละค่ะ รับรองว่าสาวๆจะได้เฉดรองพื้นที่ใช่และเนื้อรองพื้นที่ชอบจ้า